คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมจะพา เอฟ ซี พี่น้องมาชมในทางหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำนะครับวันจันทร์นะครับที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับศูนย์จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ แปด สำหรับสองก็จะมีสอง หนึ่ง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจาะสี่คู่สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สามตัวเด่นนะครับก็จะมีแปดศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดหนึ่งนะครับสองศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์สำหรับเบิ้ลจะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สามสายเบิ้ลสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์ตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ